ผมอิสมาเอลจาก Priority Exclusive ครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านใหม่แกะกล่องในอำเภอหัวหินครับทุกคนบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟ Black Mountain ครับเป็นบ้านขนาด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด ตารางเมตรครับและขนาดที่ดินกว้างมากครับอยู่ที่ สองร้อยสอง ตารางวา ครึ่งไร่เลยครับทุกคนราคานะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ล้าน พร้อมด้วยสนามกอล์ฟส่วนตัว และก็วิวภูเขา Black Mountain ส่วนแรกนะครับที่ผมอยากจะพาชมนะครับที่จะเป็นฟีเจอร์เด็ดของบ้านหลังนี้นะครับก็คือสนามกอล์ฟที่อยู่ทางด้านหน้าผมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับสามารถพัตต์กอล์ฟได้ครับทุกคน ซึ่งในยามเช้านะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถออกมาเดินยามเช้าแล้วก็ออกกำลังกายนะครับพัตต์กอล์ฟกับลูกๆก็ได้ครับซึ่งวิวที่เห็นนะครับจะเป็นวิวภูเขา Black Mountain บริเวณด้านนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับซึ่งผมต้องแจ้งก่อนครับว่าบ้านนะครับตัวบ้านตรงบริเวณสระว่ายน้ำนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือครับซึ่งช่วงบ่ายนะค่อนข้างที่จะร่มมากเลยครับทุกคนสระขนาด สามจุดหก คูณด้วย สิบ เมตรครับเป็นระบบเกลือและก็น้ำล้นด้วย ซึ่งมีตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่เล็กๆนะครับสามารถที่จะนั่งชิลๆทางด้านนี้ได้หรือจะนั่งอาบแดดดูวิวบรรยากาศภูเขา Black Mountain ก็เยี่ยมเช่นเดียวกันครับ บ้านหลังนี้นะครับมาพร้อมด้วยโต๊ะไดนิ่งนะครับโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับครอบครัวนั่งได้จนถึง แปด ท่านด้วยกันนะครับทุกคนโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะไม้นะครับซึ่งออกแบบเข้าและลงตัวกับบ้านอย่างมากเลยครับนั่งตรงนี้ enjoy กับบรรยากาศดูลูกๆว่ายน้ำนะครับแล้วก็ชมวิวสวยๆ เมื่อเข้ามาในบริเวณบ้านครับบ้านค่อนข้างที่จะดูสวยและก็ดูมีสไตล์อย่างมากเลยครับทุกคนเพดานทางด้านบนนะครับสูงมากมาพร้อมด้วยพัดลมเพดานครับ ส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับเขาจะมีเป็นโซนครัวมีไอแลนด์ขนาดใหญ่เลยครับสามารถที่จะนั่งดื่มนั่งรับประทานอาหารบริเวณทางด้านนี้ก็ได้ครับมาพร้อมด้วย อุปกรณ์ทุกอย่างครบครันเลยครับทั้งตู้เย็นไมโครเวฟ โอเว่นนะครับซิงค์ล้างจานและก็ครัวของเขานะครับไม่อึดอัดเลยครับทุกคน ครัวของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆตรงนี้นะครับเป็นบริเวณโซนห้องนั่งเล่นครับซึ่งเขามีโซฟาให้ขนาดใหญ่อย่างนี้เลยครับนั่งได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนมาพร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบครันมีทีวีครับแล้วก็บ้านนะครับไม่ร้อนเลยครับทุกคนผมลืมบอกไปครับว่าบ้านนะครับมีเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเป็น The Masterpiece เลยครับบ้านนะครับมีขนาด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำครับทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นห้องน้ำที่หนึ่งครับและก็ทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้ครับตามมาเลยครับจะเป็นห้องนอนที่หนึ่งครับทุกคนห้องนอนนะครับห้องนอนแรกนะครับก็สามารถที่จะเดินออกไปทางด้านนอกมีสวนที่เป็นส่วนตัวเลยครับมาพร้อมด้วยห้องน้ำในตัว ห้องนี้นะครับเขามาด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันมีตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือห้อง master ครับทุกคนเมื่อเข้ามานะครับผมอยากจะให้ชมที่แรกก่อนนะครับเขาจะเป็นห้องน้ำของห้อง master ครับซึ่งเขาออกแบบได้ลงตัวอย่างมากเลยครับเขามีความเป็น cozy ตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณห้องอาบน้ำครับซึ่งเขาจะมี rain shower ครับซึ่งมองเห็นบรรยากาศทางด้านนอกทำให้ไม่อึดอัดเลยครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำส่วนตัวแล้วก็ sink นะครับจะเป็นแบบ his and her และบริเวณทางด้านนี้ครับจะเป็นห้องนอน master ครับทุกคนห้องนอนนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยครับเป็นเตียง king size เลยครับทุกคนตื่นเช้ามานะครับมองเห็นสระว่ายน้ำมองเห็นสนามหญ้ามองเห็นภูเขามีต้นปาล์มใหญ่ๆบ้านหลังนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติและความเงียบสงบครับ ส่วนห้องนอนที่สามนะครับจะอยู่ทางด้านนี้ครับทุกคนตามผมมาเลยครับ นี่จะเป็นห้องนอนที่สามครับซึ่งห้องนอนที่สามนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับเพราะว่าห้องนี้นะครับค่อนข้างที่จะแยกออกมาจากตัวบ้านเล็กน้อยครับหรือถ้าท่านผู้ชมนะครับมีแขกมาให้แขกนอนห้องนี้ก็ดีเช่นเดียวกันครับเขาจะรู้สึกมีความเป็นส่วนตัวและตัวลูกบ้านเองก็จะส่วนตัวด้วยครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมาชมบ้านจริงนะครับสามารถโทรหาเราได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า Prime Realty Exclusive ของเราจะบริการท่านผู้ชมอย่างดีแน่นอนครับและอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้กับเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ